เจอกับกูอีกแล้วกับทีเด็ดลูกกลมๆวันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างแอตเลติโกมาดริดเจอกับบาเลนเซียนัดปะทะกันในศึกลาลิก้าสเปนประจำวันที่ 24 มกราคมเวลาตี 3 ตรงเลย มาที่เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดจ่าฝูงของลีกนี้ฉะนั้นเรื่อง skill ข้อตีนนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วใครเจอตอนนี้มีหนาวกับความโหดที่พวกแม่งพกมาด้วยผลงานช่วงหลังแม่งพังเขายับบดไอ้เหี้ยไม่เหลือพื้นที่ให้เขาเฉิดฉายกันเลยไง ให้กูขายหน่อยกูมีกลุ่มแจกทีเด็ดที่ความแม่นยำแม่งสูงถึง 90% พวกมึงอยากรวยอยากไปถูกทางก็แค่ add มาที่ @sportwarp กูพร้อมบวกไปละ มากันต่อที่ทีมเยือนบาเลนเซียนะไปคนละทางกับเจ้าบ้านเลยครับสำหรับผลงานของพวกมึงตอนนี้นี่ไม่ได้ทำความรู้จักกับชัยชนะมาเนิ่นนานโดนถีบลงไปอยู่ในโซนท้ายของตารางสำหรับเกมนี้เนี่ยกูว่าชัยชนะแม่งยังอีกไกลเลยแหละสำหรับพวกมึงอ่ะบาเลนเซีย เกมนี้ล่ะกูให้แอตเลติโกมาดริดสกิด3แต้มเว้ย ก่อนจะจากกันไปพวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูด้วยนะ